สวัสดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้ะพี่น้อง ฝั่งตรงข้ามเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นพูลวิลล่าเด้อจ้ะ เพิ่นเป็นรีสอร์ท มื้อนี้เพิ่นมีแขก
เดียเดีย
พู้น โอก็อยู่กับลูกชายน้อยสองชายคือเก่าจ้ะพี่น้อง ทางนั้นก็เป็นร้านอาหารจ้ะ ร้านอาหารติด ติดเขื่อนสิรินธรจ้ะพี่น้อง เสียงพลุเขาจูดพลุดังบึ้มบั้มบึ้มบั้มเลยจ้ะ มื้อนี้เป็นคืนวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะพี่น้อง ป๊าด ดังแรง
วัวบ้าน
ปีนี้ ปีนี้แฟนเพิ่นบ่ได้มาบ้านจ้ะ
มาดัน
โอก็สิอยู่บ้านกับลูกสามคนแม่ลูกเหมือนเดิม
มาดันจบ
ปีนี้อยู่แบบเหงาเหงา ม่วน คักขนาด พากันตกแต่งหน้าบ้าน สวัสดีปีใหม่ เล็กเล็กน้อยน้อยล่ะจ้ะพี่น้อง ลูกชายใหญ่เพิ่นก็อยู่ในบ้านจ้ะ เพิ่นหนาว
ตะบัว ตัวตะบัวนั่นคนเดียวเหรอ
ฝั่งตรงข้ามจะ ฝั่งตรงข้ามบ้านนี่จะเป็นรีสอร์ท เป็นพูลวิลล่าเบิดเด้อจ้ะพี่น้อง ติด เพราะว่าทางนั้นจะเป็นน้ำเขื่อนสิรินธรจ้ะ ติดน้ำเขื่อนเลย แต่ว่าโอจะอยู่ฝั่งทาง ฝั่งทางทางนี้จ้ะ อยู่คนละฝั่งทาง ถนนเส้นนี้ก็เป็นเส้น ไปอุบลจ้ะพี่น้อง ไปโขงเจียมไปอุบล ไปทางนี้ก็สิไปช่องเม็กจ้ะ ลงไปทางนี้ ช่องเม็กแล้วก็ ช่องเม็ก ช่องตะอู ช่องจอมพู้นล่ะจ้ะพี่น้อง ช่องบกไปทางพู้น เสียงเขาจูด ประทัดจูดพลุจ้ะพี่น้อง
ว้าย
ดังแรงมากเลย
เจ๊บ้าดูบัวตันเจี้เนี่ย เจ๊บ้าดูบัวตันเจี้ เฮ้
พระจันทร์ก็เต็มดวงเลยจ้ะ
ย
พระจันทร์เกือบเต็มดวง
โอ้ บ้าตาเฮ้ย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 
ปีนี้ก็เคาท์ดาวน์แบบเหงาเหงาคือเก่าจ้า อยู่บ้านเจ้าของ อยู่บ้านกับลูกชายจ้ะพี่น้อง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จ้ะ ไปหาอิหยังน้อทางนั้น ย้านงูลูก
อู
ได้ยินเขาจูดประทัด
อี
ได้ยินเขาจูดประทัดก็ม่วน
อา
ก็ม่วนนำเขาบ่
อี
อันนี้เป็นหนานผักจ้ะพี่น้อง
อี
บ่ค่อยงามดอกจ้ะ เพราะว่าโอปลูกไว้แต่ปีกายนี่ อันนี้เป็นพลูคาว
อาเนียเดีย
หอมเปรย์ หอมใบเลื่อยจ้ะ อันนี้เป็นต้นหอมจ้ะพี่น้อง โอเพิ่งปลูกใหม่
เหมือนเหมือนเออ วัดหูเนี่ย
อันนี้บ่แม่นหมอกเด้อจ้ะพี่น้อง เป็นควันที่เขาเจ้าจูดประทัด เขาเจ้าจุดประทัดจ้ะ ดัง ดังแรงแรงจ้ะพี่น้อง ดังแรง ดังแรงคักเด้อจ้ะนี่ ไคแหน่แต่ว่าทางนี้บ่ได้ติดช่องบกเนาะจ้ะ บ่ได้ติด อั่น บ่ได้ติดกับเขมร แถวบ้านโอนี่สิติดกับฝั่งลาวจ้ะพี่น้อง ลาวใต้ ทางพู้นก็จูดบึ้มบั้มบึ้มบั้มอยู่จ้ะ แฟนก็บ่ได้มาบ้านก็อดเอาเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ไกลกัน เพิ่นอยู่กระบี่พู้นจ้ะพี่น้อง ไปเฮ็ดงานก่อสร้าง สิมามันก็ค่าเดินทางมันก็เสียหลายแล้วก็ใช้เวลาหลายมื้อจ้ะ มันวันหยุดแค่ห้ามื้อหนึ่ง เพิ่นก็เลยบ่มาจ้ะพี่น้อง ถนนเต็มไปด้วย เต็มไปด้วยควัน อั่น ควันประทัด คนเริ่มจุดประทัดแล้วจ้ะ ตอนนี้เวลาสามทุ่มสามสิบเจ็ดนาทีแล้วจ้ะพี่น้อง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที ของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมจ้ะ หกแปด มามาคิมหันป้าป้า ตอนนี้เป็นเวลายี่สิบสามนาฬิกาสามสิบห้านาทีจ้ะพี่น้อง เขาเจ้าปล่อยโคมลอยจ้ะ แนมบ่ค่อยเห็นดอกจ้ะพี่น้อง อู้ยเป็นสายมาเลย เป็นสายมาเลยจ้ะ อันลอยขึ้นไปแล้วก็มี ลอยขึ้นมาข้างบน เขาเจ้าปล่อยโคมจ้ะ ปล่อยโคมลอย มาจอบถ่ายเขาเจ้าจุดพลุจ้ะพี่น้อง ทางนั้นเขาเจ้าจุดโคมลอยเด้อจ้ะ ใกล้จะหกทุ่มแล้วจ้าพี่น้องใกล้สิปีใหม่แล้ว ลูกชายโอเพิ่นก็นอนกันเบิดซุคนแล้วจ้ะพี่น้อง ชายน้อยชายใหญ่พากันนอนหลับเบิดแล้วจ้ะ ตอนนี้เขาเจ้ากำลังเริ่มจุดพลุ จุดพลุ จุดโคมลอยกันสนั่นเลยจ้ะ เริ่มจุดพลุกันแล้วจ้า แต่ว่าอยู่บ้านโอนี่แนมบ่เห็นเนาะจ้ะ เพราะว่าต้นไม้บังเขาเจ้าจุดอยู่ทางริมเขื่อนพู้นจ้ะพี่น้อง กับเพิ่นจุดอยู่ทางพู้นบ้านโอสิอยู่หลุบเด้อจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยเห็นหมู่ ถ้าเพิ่นจุดอยู่ใกล้ใกล้นี่ก็สิแนมเห็นอยู่จ้ะพี่น้อง แต่นี่เพิ่นบ่ทันได้จุดเนาะจ้ะแถวใกล้ใกล้ แต่ว่าแถวอยู่ห่างออกไปนะเพิ่นเริ่มจุดกันบึ้มบั้มบึ้มบั้มแล้วจ้ะ เสียงพลุเสียงหยังแซวเลยจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เป็นเวลายี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีจ้ะพี่น้อง เอ้า อยู่นี่เพิ่นก็จุดแล้วจ้ะพี่น้อง เอ้า ถ่ายบ่ทันซ้ำ จ้ะ เสียงพลุเริ่มจุดพลุกันสนั่นแล้วจ้า เที่ยงคืนแล้ว สวัสดีปีใหม่เด้อจ้าพี่น้อง เขาจุดอยู่ไกลไกลพู้น ริมเขื่อนจุด จุดพลุกันสนั่นเลยจ้ะ อยู่ริมเขื่อนจ้ะพี่น้อง รัวๆเลยจ้า สวัสดีปีใหม่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าจ้า โชคดีปีใหม่เด้อจ้าพี่น้อง